ทำความรู้จักกับ Passive Fund และ Active Fund Passive Fund หรือกองทุนรวมดัชนี คือกองทุนที่ลงทุนในหุ้นเพื่อสร้างผลตอบแทนให้ใกล้เคียงกับดัชนีให้มากที่สุด เช่น SET SET 100 SET 50 และ SET HD เป็นต้น เหมาะกับผู้ที่สนใจลงทุนในตลาดหุ้นระยะยาว ผู้ที่ต้องการโอกาสรับผลตอบแทน และรับความเสี่ยงได้ในระดับเดียวกับดัชนี ผู้ที่ไม่มีเวลาศึกษาหรือวิเคราะห์ข้อมูล ส่วน Active Fund เป็นกองทุนที่มีการบริหารแบบเชิงรุก ใช้ความสามารถของผู้จัดการกองทุนในการคัดเลือกสินทรัพย์ที่จะเข้าลงทุน มีเป้าหมายเพื่อให้ได้รับผลตอบแทนสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด เหมาะกับผู้ที่ต้องการผลตอบแทนชนะตลาด มีค่าธรรมเนียมการจัดการสูงกว่าแบบ Passive แต่นักลงทุนก็ยินดีจ่ายเพราะเชื่อในผู้จัดการกองทุน คำเตือน ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน